คุณรู้หรือเปล่าว่า SpiderManNoWayHome เคยมีสปอยหลุด และมันมาจากคนในทีมทำหนังจริงๆ แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมแฟนๆ ถึงเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ทั้งที่หนังยังไม่ทันเข้าฉาย ย้อนกลับไปก่อนหนังเข้า แฟนๆ เริ่มเดากันว่า Marvel อาจดึงทอมมี่แม็กไกวร์กับแอนดรูว์กาฟิลด์มาเล่นคู่กับทอมฮอลแลนด์ แต่ทั้งหมดก็เป็นแค่ข่าวลือ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์หลุดครั้งใหญ่ อยู่ดีๆ ก็มีคลิปแอนดรูว์กาฟิลด์ยืนคุยกับใครบางคนบนฉาก green screen โผล่บนโซเชียล ตอนแรกหลายคนคิดว่าเป็นงาน fan-made แต่ต่อมาก็มีแหล่งข่าววงในยืนยันว่าคลิปนี้มาจากทีม post-production หรือทีมที่ทำ visual effect ตัดต่อ ซึ่งเข้าถึง footage จริงๆ ของหนัง แถมไม่ใช่แค่คลิปหลุดนะ ในตัวอย่างหนังก็มีพิรุธ มีฉากที่สไปเดอร์แมนกระโดดใส่ตัวร้าย 3 ตัว แต่เจ้ากิ้งก่าเดอะลิซาร์ดกลับกระโดดไปคนละทิศกับสไปเดอร์แมน และถ้าสังเกตดีๆ คอของมันเหมือนถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นเตะจนสะบัด แฟนๆ ก็เลยเดาว่าที่จริงในฉากนั้นมีสไปเดอร์แมนอีกคน แต่ถูกลบออกตอนตัดต่อ นี่ไม่ใช่การตลาด แต่เป็นการรั่วไหลผิดกฎเต็มๆ เพราะทันทีที่คลิปหลุดโซนี่ก็รีบไล่ลบจากแทบทุกแพลตฟอร์ม ซึ่งยิ่งทำให้คนเชื่อว่าของจริงแน่นอน เพราะถ้าไม่จริงคงไม่รีบลบขนาดนี้ หลังจากเหตุการณ์นี้แฟนๆ มั่นใจเกือบ 100%ว่าสามสไปเดอร์แมนต้องมารวมกันแน่ โซเชียลเต็มไปด้วยภาพตัดต่อ คลิป react และบทวิเคราะห์กันสนั่น และสุดท้ายพอหนังฉายจริง ทั้ง 3 ก็โผล่มาแบบสุดเซอร์ไพรส์ แล้วคุณล่ะ คิดว่าการสปอยหลุดแบบนี้ทำให้สนุกขึ้นหรือเสียอรรถรส